อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ ส่งถึงเด็กชายอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เดินทางจากเรไรสุพรรณบุรีครับ เป็นโอภาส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 า สาธุ เข้าไทยเข้า ในครอบครัวเรานะ ในครอบครัวไทยนะ
เรือลำนี้เอาขึ้นมาเพื่อกรณี ให้เยาวชนได้ศึกษาประวัติความเป็นมา ของเรือ ลำนี้ว่า เกิดขึ้นด้วย พระราชดำริของ ในหลวงร.9ทรง เห็นว่าคนชายแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่สมุทรปราการถึงนครสวรรค์ ไม่มีโอกาสจะได้อ่านหนังสือ ได้ก็เลย สร้างเรือลำนี้ขึ้นมา อายุของเรือลำนี้ก็ประมาณ 80 ปีเพื่อให้ คนในริมน้ำได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือ แล้วก็เคยต้อนรับ เอกอัครราชทูตให้ชมลำน้ำเจ้าพระยาด้วย ประวัติความเป็นมาก็ยาวนาน แล้วเรือลำนี้ก็ปลดระวาง เขาก็มาถวายวัดอินทารามแล้วเราก็ไปดู เนื้อไม้ยังดีเป็นเรือเนื้อไม้ เป็นไม้ตะเคียน อย่างดีเลย แล้วก็บอกงั้นวัดอินทารามก็ ขอบิณฑบาตกันแล้วกัน เขาก็มอบให้มา ก็ เมื่อมาเราก็ สัญจรในแม่น้ำแม่กลองอยู่พักหนึ่ง แต่ว่าเรื่องเรือนี่มัน กลยุทธ์เยอะกว่ารถเราก็เลยตัดสินใจว่าเราเอาขึ้นมา ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เรือเพราะว่า เราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำเพราะสมุทรสงครามเราก็ถือว่าเป็นเมือง เวนิสตะวันตกนั้นเราจะทำพิพิธภัณฑ์เรือ เรามีเรือใหญ่เป็น master ใหญ่เป็นเรือ ใหญ่เป็นเรือสองชั้นเนี่ยก็หา ชมได้ยาก แล้วเราก็จะมีเรือเล็กๆเหล่านี้เอามา นำเสนอว่าเรือรุ่นนี้ ชื่อเรืออะไร มีทั้งชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษให้ คนได้มาศึกษา